เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม Dragonball Dokkan Battle ทุกคนด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับผม LR โกจิต้านะครับในภาค Fusion Reborn นะครับได้มาปรากฏตัวอยู่ในเกม Dragonball Dokkan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหคือแบบ ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมเคยคาดเดาไว้ล่วงหน้านะครับก็แหมทำไมเวลาเราซื้อหวยเนี่ยมันไม่ถูกอย่างนี้มั้งวะเนาะ นะครับก็เป็นไปตามที่เราได้เดาไว้นะถือว่ารอบนี้ก็เดาถูกไปอีกรอบนึงเลยแล้วกันเนาะแต่จริงๆถ้าเกิดใครที่เล่น เกมนี้มานานๆจะรู้ว่าลุงบันนะอย่างที่ผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่าลุงบันนะครับผมไม่เคยที่จะออกตัวอะไรมามั่วๆอยู่แล้วทุกตัวนะครับมันจะมีความเกี่ยวข้องสอดคล้องกันหมดนะครับอย่างที่บอกคือฟรีเซอร์ออกมาเงี้ยมันเป็นตัวใน Fusion Reborn ไงแล้วก็มั่นใจนะครับว่าโกจิต้ามาแล้วแม่งก็มาจริงนะที่สำคัญคือมาในรูปแบบของ กด Active Skill แล้วแปลงร่างได้ด้วยนะครับให้มองว่ามันอารมณ์เหมือนกับเบจิโต้สีแดงในภาคจอมมารบูเลยผมมันเก่งผมคิดว่ามันเก่งพอๆกันตัวนี้ผมยังไม่ได้ดูท่าไม้ตายนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวขอไปดูความสามารถของ LR โกจิต้าตัวนี้ก่อนดีกว่าว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับทางเพจทางแอดมินนะครับผมทางเพจดราก้อนบอลนะครับผมต้องขอบคุณมากเลยที่ทำการแปลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับมาวิเคราะห์กันว่าแม่งโหดขนาดไหนนะครับมาดูในส่วนของ Leader Skill กันก่อนเลยนะครับตัวละครประเภท Time Limit หรือ Connected Hope นะครับคีบวก3 HP Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ170มาดูในส่วนของเลือดนะมันบวกแค่130ดูเหมือนจะไม่เยอะนะใช่ไหมแต่มาดูพลังโจมตีและพลังป้องกันบวกไปถึง170โอ้โหแม่เจ้าผมว่ามันเยอะมากเลยนะ170เลยนะครับผมโอ้โหสุดจริงๆนะครับมาดูในส่วนของ Super Attack นะครับคือผมรู้สึกว่าแม่งเหมือน กับทางเบจิโต้เลยอ่ะคือเพิ่มคีเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน1 turn นะครับผม Ultra Super Attack ก็เหมือนกันนะครับคือจะเพิ่มเนาะคือแบบเหมือนเลยเหมือนเบจิโต้เป๊ะเลยนะครับมาดูในส่วนของ Passive Skill บ้างดีกว่านะครับผม ตั้งต้นนะครับ Attack Defense บวก 120% นะครับโหนี่เป็นอะไรที่โคตรดีเลยครับบวกตั้งต้นมาให้120นะครับแล้วก็ เหมือนกันเลยอะลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% นะครับก็โอเคเหมือนกันเป๊ะๆเลย เหมือนเลยตัวนี้เหมือนกันเลยเอามาเป็นคู่ปรับกันเลยนะครับ2ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสสูงครับที่จะเปลี่ยน ลูกบอล1ลูกนะครับเป็นบอลสีรุ้งอันนี้ดีนะอันนี้ผมบอกเลยนี่คือดีนะครับมีโอกาสสูงอย่างน้อยก็เป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วให้ทีมได้ด้วยนี่คือดีโคตรๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่มคีบวก2ตามจำนวนการเก็บลูกแก้วสีรุ้งนะอันนี้ก็ดีนะโดยรวมมารู้สึกมาตรงนี้ passive ของร่างแรกดูจะดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะดูจะดีกว่านะครับผม แล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับที่ทำการโจมตีเพิ่มด้วย Super Attack อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ผมมองว่าสิ่งที่แตกต่างคือ มีโอกาสนี่แหละที่การเปลี่ยนแก้วนั้นดีมากเลยนะครับเปลี่ยนลูกแก้วนี่อะไรคือดีมากนะครับมาดูนะครับ Active Skill ดูนะครับจะทำการฟิวชั่นนั่นเองนะครับโดยนะครับจะเริ่มแต่4 turn และต้องมีเลือด HP เหลืออยู่น้อยกว่า 70% หรือมากกว่านะครับอันนี้ก็ดีโคตรๆเหมือนเดิมเลยนะครับกด Active Skill ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Super Attack ของ Super Gogeta นะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน1 turn อันนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่นะก็ยังจะคงจะทำ damage เหมือนเดิมนะคือเพิ่มพลังโจมตีแต่อันนี้คือ จะมีความสามารถในการลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะอันนี้เอาไปเล่น Super Battle Road นี่โอ้โหคือแบบ สุดอะเป็นเทพเจ้า rank ก็น่าจะประมาณเบจิโต้อะแต่ผมมองว่าตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่าตรงที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนลูกแก้วได้อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับผม มาดู passive ของซูเปอร์โกจิต้ากันบ้างดีกว่านะครับฟื้นฟู HP 30% อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ Attack and Defense นะครับบวกไปเลยนะครับ 150% โอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับผมการโจมตีจะมีผลอย่างมากเลยครับต่อตัวละครประเภทอ๋อนี่มันเพิ่มมาใหม่ไงในของ Japan นะครับผมตามประเภทที่เขาระบุนะครับตัวนี้ก็จะโจมตีเป็น Critical Hit ด้วยเนาะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอตัวมันออกมาก่อนแล้วลองไป test กันนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกแก้วสีรุ้งเนาะอันนี้คือเปลี่ยนเลยนะฮะที่แอดมินแปลมาเนาะเดี๋ยว เรารอให้มันออกมาเป็นการ์ดจริงเราค่อยไปอ่านอีกทีก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเลยก็ดีเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไปมีโอกาสอย่างสูงแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มคีเหมือนเดิมเลยตามจำนวน การเก็บลูกแก้วนะครับเพิ่มคี2อ่ะต่อลูกแก้วสีรุ้ง1ลูกอันนี้ดีโคตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คีบวก5นะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้ลง 30% พร้อมทั้งอ๋ออันนี้เหมือนกับซูเปอร์เบจิโต้เลยครับ อ๋ออันนี้เหมือนกันเลยแต่อันนี้จะแค่5 turn นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเบจิโต้อ่ะจะ10 turn ใช่ไหมแต่อันนี้ มันดีตรงไหนรู้ไหมครับมันดีตรงที่ว่ามันลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% ไม่มั่นใจว่าเบจิโต้มันก็ลดเท่านี้ไหมอันนี้ผมไม่รู้เนาะอันนี้ถ้าใครรู้สามารถที่จะคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเบจิโต้มีลดอย่างนี้ไหมนะรู้สึกเบจิโต้จะไม่มีใช่ไหมจะมีแค่ counter attack แต่อันนี้ลดไป 30% โอ้โหคือแบบ โหดนะอันนี้คือโหดเลยนะครับแล้วก็ป้องกัน super attack แบบระยะประชิดทุกชนิดแสดงว่าตัวละครศัตรูที่มี ตอนนี้ Japan มันอัปเดตการปล่อยการดูท่าไม้ตายใช่ไหมก็คือตัวที่มันมีรูปหมัดอะน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะไอคอนรูปหมัดอะ จะโดน ซูเปอร์โกจิต้าตรงนี้นะครับทำการป้องกันใช่ไหมป้องกัน super attack ไงเธอนั้นที่โจมตีโดนด้วยท่าอ๋อคือเราต้องโจมตีก่อนครับคือถ้าเราโจมตีปุ๊บแล้วศัตรูใช้ท่าไม้ตายมาอันนี้น่าจะการันตีป้องกันนะโอ้โหเป็นลูกเล่นใหม่เพิ่มมานะครับ บอกเลยว่า passive skill มึงพากูเหนื่อยอีกแล้ว <laughs> เหนื่อยเลยนะอ่านโคตรยาวเลยนะครับแต่โดยรวมผม ส่วนตัวนะ ผมมองว่าดีกว่าซูเปอร์เบจิโต้นะครับดีกว่าเลยนะแต่ถามว่าเก่งใครเก่งกว่ากันผมมองว่าแม่งพอๆกันแหละเนาะแต่ถ้าเกิดถามเรื่องความใช้งานง่ายนะ โกจิต้าดูจะ สำหรับผมนะโกจิต้าดูจะใช้งานง่ายกว่านะครับผมมันดูใช้งานง่ายกว่าจริงนะตรงที่มันมี ในส่วนของการเปลี่ยนลูกแก้วไง เนาะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงอันนี้คือดีนะฮะ คือตัวไหนก็ตามนะครับที่มีลด damage ที่ได้รับลงอ่ะมันคือดีทุกตัวเลยนะครับผมมาดูแบบอย่างเช่นเบจิต้าเงี้ยเบจิต้า6ปีอันนี้ก็มีลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ตอนนี้ผมมาดูโอเคชัดเลยครับอย่างนี้ผมส่วนตัวผมเองนะผมมองว่า โกจิต้าเก่งกว่าเบจิโต้อันนี้ความคิดผมเองนะ แต่ถามว่ามันเก่งขนาดแบบว่าทิ้งกันเลยไหมมันไม่ได้ทิ้งกันนะ มันแค่เก่งกันนิดเดียวอ่ะนิดเดียวนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีจุดแข็งจุดแข็งของโกจิต้าคือมันสามารถที่จะถึกอันนี้คือบอกเลยถึกมากๆนะครับอันดับแรกคือถึกโคตรๆนะครับส่วนของเบจิโต้จะมีความสามารถในเรื่องของ damage ที่มันทำการ counter attack ได้แต่จะหลังจากที่แปลงร่างแล้วอ่ะมันก็จะรับตีนไม่ค่อยได้นะอันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยนะว่าเบจิโต้มันจะรับตีนไม่ค่อยได้นะหลังจากที่แปลงร่างแล้วนะครับเพราะว่าใครที่เล่น Super Battle Road จะรู้เนาะว่าโดนหนักจริงๆนะครับมันตีหนักจริงๆนะครับเบจิโต้ก็เบจิโต้ เนาะไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับแต่โกจิต้าตัวนี้จะลด damage ที่ได้รับลง 30% อะไรที่ดีมากๆแล้วเปลี่ยนลูกแก้วอีกโคตรดีนะครับผมแล้วมีโอกาสติด critical นะครับแถมยังจะ ป้องกันการโจมตีด้วย super attack อีกเอาง่ายคือมันดีกว่าแล้วกัน <laughs> แล้วก็ใครคิดว่าเฮ้ยพี่เบจิโต้ดีกว่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะ มาเราถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับเพื่อนๆคือการดูท่าไม้ตายนะครับของทางด้านโกเทนคูดนะครับแล้วก็ซูเปอร์โกจิต้านั่นเองนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันเนาะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม อันนี้คือเราเข้าไปใน Twitter หลักของทางด้านเกมดราก้อนบอลโดคังได้เลยนะคือเขาเอามาลง เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับมาเรามาดูพร้อมกันดีกว่า เท่ไหมเบาๆเสียงหน่อยเสียงดังไปไหน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ถ้าไม่ตายเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โห ท่าโคตรสวย เฮ้ยอันนี้คือเขาทำ ใหม่เลยปะเฮ้ยไม่ครับอันนี้เป็น เฮ้ย จำไม่ได้ <laughs> อันนี้จำไม่ได้นะครับเพราะว่าจำไม่ได้ The Movie มันมีไหมท่านี้ ง้ออันนี้ทำให้ตายใหญ่นะครับผมโอ้โห เฮ้ยอันนี้อนิเมะครับอนิเมะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ย ว้า มาว่ะเฮ้ย โอ้โหยังกระดูอนิเมะเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าเกมอื่น ทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะผมบอกเลยว่าเกมอื่นนะครับไม่มีนะอย่างนี้ ถอดมาจากอนิเมะ โอ้โห ถอดมาจากอนิเมะเลยนะครับผมว้า อันนี้น่าจะคิดท่าเองนะฮะอันนี้น่าจะคิดท่าเองนะเพราะว่าใน The Movie มันโผล่มาแป๊บเดียวจบเลยอะนะฮะ โอเคนะว่าโอเคนะสำหรับผมโอเคเลยนะ โอเคไออันนี้คือทำให้ตาย ฮะ อ๋อนี่ทำให้ตายใหญ่นะครับเมื่อกี้ทำให้ตายเมื่อกี้ทำให้ตายรองเหรอวะ เฮ้ยอ๋อนี่เคาน์เตอร์โห เฮ้ย เฮ้ย เชคเค เฮ้ยเอาอันนี้ทำไมตายใหญ่อ๋ออันนี้น่าจะทำให้ตายใหญ่ถึงแล้วแต่เมื่อกี้ก็คือเคาน์เตอร์ฮะ ใช่วะใช่แหละงง เชคเค โอ้ยยังคุณกินกระดูกการ์ตูนเลยฮะ โอ้โห โอ้ ให้ตายเลยครับผม คือแบบ ขนาดนี้แล้วว่า <laughs> โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเพชรในมือสั่นไปหมดแล้วครับผม <laughs> เพชรในมือสั่นไปหมดแล้วนะครับผมอยากกดไวๆแล้วนะครับคือบอกเลยว่า เอาตรงเลยนะ คือแบบ ขอดูหน่อย ปิดเสียงหน่อยก็ได้เราจะได้คุยกันไปด้วยดูภาพไปด้วยคือแบบ เนี่ยมันสวย หลังไป มันสวยทุกท่าเลยนะเนี่ยท่านี้ผมก็ชอบผมชอบท่านี้ ผมชอบท่าไม่ตายแบบว่าไอเนี่ย ไหนวะ อันนี้ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายรองใช่ไหม เนี่ยผมชอบท่าไม่ตายใหญ่ของร่างคู่มากเลยอะ เนี่ยผมชอบท่านี้แม่งเท่มากเลยนะผมบอกเลยแม่งโคตรเท่เลยนะ กูรีทวิตให้มึงด้วยก็ได้ แม่งเท่มากเลยครับเนี่ยผมชอบ <laughs> ดูเบจิต้าแม่งเท่ดิดูเบจิต้าโกโคคูมันดู combo ดีนะฮะ ดูดิ สวยนะผมว่า <laughs> แอนิเมชันแม่งทำแบบโคตรดีเลยนะครับผม โอ้ สวย คือแบบว่า <laughs> สงสารผู้เล่น global มากๆเลยนะคือแบบ คือ6ปีมันจะมาเว้ยแล้วแบบ Japan ตอนแรกก็ดูไม่มีอะไรนะคือแบบพอโกจิต้ามาทีอ่ะคือแบบ <laughs> สงสารผู้เล่น global เลยอ่ะคือแบบตอนแรกผมมันจะมุ่งไปที่6ปีของเซิร์ฟ global แต่มันเจอ Japan นะกู <laughs> สำหรับผมแม่งรู้สึกแบบว่าโอ้โห Japan แม่งแบบแย่งอ่ะ แย่งซีนอ่ะนี่คือแม่งแย่งซีนจัดนะเพราะว่าเราเห็นเราเนี่ยนั่นคือข้อเสียของคนที่เล่น เซิร์ฟ global นะคือความรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ยผู้เล่น Japan อ่ะมันจะมีอารมณ์ที่แบบว่าได้ว้าวก่อนจริงไหมคือกูได้เห็นก่อนกูได้เล่นก่อนอะไรเงี้ยแต่เล่น global ไม่ต้องรอไปอีกอ่ะอันนี้คือข้อเสียระหว่างเซิร์ฟ Japan กับ global นะแต่ global มันดีตรงที่ว่าคุณจะอ่าน skill ออกเลยโดยไม่ต้องแบบไปแปลเหมือนผมไงผมไม่ต้องเข้าเว็บไปดูว่าไอ้นี่มันความสามารถอะไรวะนี่คือความแตกต่างกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเล่นแม่ง2เซิร์ฟอยู่แล้วเดี๋ยวเซิร์ฟ Japan นะครับ ตัวมานะครับเปิดแน่นอนน่าจะมาพรุ่งนี้แหละน่าจะมาวันที่30นะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวได้มีคลิปเปิดกาชาแน่นอนนะครับสำหรับซูเปอร์โกจิต้านะครับโอ้โหเท่เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับ วันนี้ก็ถือว่า มีแค่นี้ละกันนะครับผมจบกันไปด้วยการฟิวชั่นนะครับผมถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในการเปิดตู้กาชาอย่างแน่นอนครับผม
悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒すものだ。